คูณ4มาอีก288 บาท คูณ6มาอีก 1,638 บาทคุณผู้ชม คูณ10มาอีก 3,000 บาทสวยๆเลยคุณผู้ชมโอ้โห เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บอย แอนด์เดอะแก๊งครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าสูตรคุณผู้ชมหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนั่นเองครับและเกมที่ผมจะมาเล่นก็คือสล็อตมาจองเวย์2ของค่ายสล็อต pg ที่มีอัตราชนะถึง 96% คุณผู้ชมโอ้โหมันแจ่มสุดๆไปเลยนะครับคลิปนี้จะรอดหรือจะร่วงพร้อมแล้วลุย มาครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสล็อตมาจองเวย์2นะครับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการเล่นตามสูตรเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรนะครับหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถ add มาได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เราไปดูเกมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการเล่นตามสูตรในวันนี้ 96% นี้มันจะแจ่มหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันคุณผู้ชมโอ้โหจังหวะนี้ปิดไปที่100กับอีก80 บาทนะครับโอ้โหน่าถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวคุณผู้ชมหน้ามาสวยๆเลยนะครับแต่ว่ายังไม่เข้าเท่านั้นเองคุณผู้ชมโอ้โห จังหวะนี้ scatter มา1ตัวนะครับไม่เพียงพอถ้าจะดีต้องมา3คุณผู้ชมสำหรับ scatter นะครับเราจะได้เข้าฟรีเกมไปลุ้นกันนะครับโอ้โห จังหวะนี้18 บาทนะคุณผู้ชมโอ้โหน่าเสียดายมากๆครับผมเบาเกินไปนะครับคุณผู้ชม โอ้โห scatter มาทีละหนึ่งทีละหนึ่ง โอ้โหคุณผู้ชมเหมือนจะเริ่มเงียบนะครับยังไงครับเนี่ยจังหวะนี้270 บาทคูณ2โอ้โหก็ยังไม่ไหลคุณผู้ชมปิดไปที่200กับอีก70 บาทนะครับ โอเคลุยกันต่อคุณผู้ชมโอ้โห scatter มาทีละหนึ่งจริงๆครับตอนนี้ ไปลุยกันต่อคุณผู้ชมจังหวะนี้ลุ้นเข้าฟรีเกมนะครับมีโอกาส2ช่องคุณผู้ชมโอ้โหช่องแรกผ่านไปแล้วนะครับเหลือโอกาสช่องสุดท้ายและท้ายสุดมาไม้โอเคสวยสวยคุณผู้ชมจังหวะนี้แจ่มมากๆเลยนะครับมาได้ทันเวลาพอดีเลยนะครับสำหรับ scatter ตัวที่3ของเรา10การหมุนฟรีหรือว่า10ฟรีสปินบอลเดี๋ยวเรามาลุ้นกันคุณผู้ชม จังหวะนี้หมุนไปแล้วนะครับ โอ้โห42 บาท Y 2ตัวคูณ4มาอีก912 บาทคุณผู้ชมคูณ6มาอีก324 บาทคูณ10โอ้มา60 บาทคุณผู้ชมโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยนะครับเบาไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับคูณ10ของเราโอเคคุณผู้ชมเป็นเงินรางวัลก้อนโตที่ 1,300 กับอีก38 บาทนะครับโอเคคุณผู้ชมถือว่าเราเปิดหัวได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ไปลุยกันต่อคุณผู้ชม โอ้จังหวะนี้36 บาท Y 2ตัวคูณ4มาอีก900กับอีก60 บาทคูณ6โอ้โห ปิดไปที่996 บาทคุณผู้ชม ไปครับผมโอกาสเหลือ7ครั้งเหลือ6ครั้งแล้ว
五条，
60 บาท Y 1ตัวคูณ4มาอีก288 บาทคูณ6มาอีก1,638 บาทคุณผู้ชมคูณ10มาอีก 3,000 บาทสวยๆเลยคุณผู้ชมโอ้โห โคตรกระแจมคุณผู้ชมสวยงามมากๆเลยนะครับโอ้โห คูณ10จัดให้แบบแจ่มๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้ 3,000 เน้นๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูสรุปยอดกันสักครู่คุณผู้ชมโอ้โห หายใจหายคอไม่ทันเลยนะครับตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะครับสำหรับคูณ10เพราะว่ารอบเมื่อกี้นี้เบาไปนิดนึงนะครับสำหรับคูณ10รอบประมาณการหมุนที่9นะครับได้60 บาทแต่ว่ารอบนี้จัดให้หนักๆเลยคุณผู้ชมเปลี่ยนไปที่ 5,000 กับอีก46 บาทนะครับโอ้โหถือว่าสวยงามสุดๆไปเลยคุณผู้ชม โอเคครับผมเหลือโอกาสอีก5ครั้งยังมีลุ้นนะครับจังหวะนี้24 บาท Y 2ตัวมาอีก288 บาทคุณผู้ชมคูณ6โอ้โหไม่ไหลนะครับเปลี่ยนไปที่300กับอีก12 บาทคุณผู้ชมโอเคลุยกันต่อ4ครั้ง3ครั้งแล้ว2ครั้งแล้วคุณผู้ชมโอ้โหมาอีกไหมเนี่ย1ครั้งโอ้โหการหมุนครั้งสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม
五条。
จังหวะนี้54 บาท Y 1ตัวโอ้โหปิดไปที่54 บาทนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูเงินรางวัลรวมกันดีกว่าคุณผู้ชม เงินรางวัลรวมของเราอยู่ที่ 7,700 กับอีก46 บาทนะครับโอเค7746 ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวคุณผู้ชมสำหรับการเล่นตามสูตรในวันนี้นะครับโอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ
这班嘛干么是来？
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่ อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตแจ่มๆแบบนี้นะครับก็สามารถคลิกมาได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับโอเคครับคุณผู้ชมยังไงก็ฝากคุณผู้ชมทุกคนนะครับติดตามช่องบอย
等我諗下先。
แอนด์เดอะแก๊งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงกิจกรรมใหม่ๆด้วยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ผม
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
乜鬼嘢啊？
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
啲靚。